อ่ะดูข้อสองนะฮะ ถ้าส่วนสูง หน่วยที่เป็นเซนของนักเรียนชั้นมัธยมปีที่สอง จำนวนแปดคนเป็นดังนี้อ่า หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด หนึ่งร้อยห้าสิบสอง หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง หนึ่งร้อยห้าสิบแปด สูงสุดคือหนึ่งร้อยห้าสิบแปดเตี้ยสุดคือหนึ่งร้อยสี่สิบแปดนะฮะ จะพบว่าข้อมูลนี้ไม่ได้เรียงลำดับด้วยนะ คำถามคือข้อใดถูกต้องครับ ต้องให้หามัธยฐานให้หาฐานนิยมและค่าเฉลี่ยเลขคณิตแล้วค่อยตอบครับว่าข้อใดถูกนะ เอ่อหมวดหนึ่งร้อยห้าสิบก็มองมองออกนะแต่มีเดียนจะยากนิดนึงขอเรียงลำดับเลขใหม่ก่อนนะเช็คดูว่าทำถูกไหมเนาะ เอ่อหนึ่งร้อยสี่สิบแปด เวลาที่ทำพวกนี้นะพี่แนะนำว่าให้เขียนเลขแล้วขีดเลขข้างบนทิ้งครับ แล้วบังเอิญอันนี้พี่ขีดไม่ได้นะขีดยาก เอ่อต่อไปก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบสามตัวถูกไหม ถัดจากหนึ่งร้อยห้าสิบก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง สองตัว ถัดจากหนึ่งร้อยห้าสิบสองก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบแปดและหนึ่งร้อยหกสิบ นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดโอเคถูกต้อง เราก็ตัดหัวตัดท้ายนะตัดหัวตัดท้ายตัดหัวตัดท้ายตัดหัวตัดท้ายเหลือสองตัวกลางใช่ไหม อ้าวบวกกันหารสองสิน้อง หนึ่งร้อยห้าสิบบวกหนึ่งร้อยห้าสิบสองหารสองได้เท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดสิครับทำไมได้หนึ่งร้อยห้าสิบห้าผิด โอเคปะ ทำอย่างนี้ปะเมื่อกี้
ครับทำประมาณนี้ครับ
อ่าแต่คิดเลขผิดเหรอหรือยังไงหรือว่าเรียงเรียงไม่ครบ ผิดตรงไหนผิดตรงไหน
เรื่องที่
เรียงผิดเหรอต้องเรียงจากน้อยไปมากเนาะอืม เพราะนั้นวิธีเรียงให้ถูกก็คือพยายามเขียนแล้วขีดทิ้งเขียนแล้วขีดทิ้งเขียนแล้วขีดทิ้ง อ่าอันนี้ผิดนะ ทีนี้สุดท้ายให้หา x bar อ่า ก็แถมไปหน่อยเนาะไหนๆก็ทำแล้วใช่ป่ะเพราะยังไงมันต้องหาถึงจะตอบได้ x bar ในที่นี้พี่ขอเอาหนึ่งร้อยห้าสิบไปลบทุกตัวทิ้งทิ้งหมดทิ้งก่อนเลยครับ เพราะนั้น x bar ของพี่เนี่ย พี่จะหา x bar เท่ากับนะครับ ศูนย์บวกสิบ บวกศูนย์ ลบสอง บวกสอง เอ่อ บวกศูนย์ บวกสอง บวกแปด เข้าใจไหมว่าทำอะไรอยู่ อ่าหารแปดนะมีหมดแปด นะฮะ เราก็มองมองดูบวกสองลบสองหายไป เอ่อบวกสองบวกแปดกับ บวกสิบ กลายเป็นบวกยี่สิบนะ x bar ก็คือยี่สิบส่วนแปดนะครับ เราก็ต้องบวกคืนด้วยหนึ่งร้อยห้าสิบถูกป่ะ เนี่ยบวกบวกสองข้างด้วยหนึ่งร้อยห้าสิบ เห็นไหมเอ่อข้างซ้ายผิดข้างซ้ายพี่ต้องบอกว่า x bar ลบหนึ่งร้อยห้าสิบ ซึ่งพอลบแล้วย้ายค่ามาข้างขวาจะกลายเป็นบวกนะครับ เพราะนั้นคำตอบก็คือ แปด หนึ่ง แปด แปด สอง สิบหก นะหนึ่งร้อยห้าสิบสองจุดใช่ป่ะ แปด สอง สิบหกลงท้ายด้วยสี่ แปด ห้า สี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบสองจุดห้าครับนี่คือ นี่คือ x bar โอเค คิดอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ยากนะไม่ได้เสียเวลามากนะถ้าเรารู้วิธี นะครับ